FM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ นี่คือไม่ยินดีนะคะสำหรับใครที่ทยอยทยอยขอเพลงอ้อมก็ทยอยเปิดไปนะคะ รวมถึงซีพฤกษ์ค่ะ Super Secret ก่อนหน้านั้นต้องเปิดหมอกหรือควัน เพราะว่า เวลาเรามีเพื่อนเดินมาหาแวะเวียนคุยกันตอนนี้ topic หลักพี่กวางคือ
ฝุ่น
ไม่ได้อยากพูดนะ เพราะก็รู้ว่าพูดไปคุณผู้ฟังก็เครียด มันมีจังหวะหนึ่งอะที่แถวเนี้ยมันมีม่วงไปจังหวะอยู่30 นาทีอะมันขึ้นม่วง
ครับ
แล้วมันก็มีเมื่อเช้าเนี่ยจังหวัดกรุงเทพมีอยู่จังหวัดบางพื้นที่มันก็ขึ้นม่วงอะคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาแหละสายไหมบางจังหวะอะไรเงี้ยก็ดูแลตัวเองนะคะเพราะพี่กวงเขาก็แชร์มาให้ฟังว่ามันมีเด็กน้อยตัวเปียกหนึ่ง โดนกระตุ้นด้วยฝุ่นแหละ
ครับ
ก็มีอาการใช่ไหมเขาเป็นอะไรนะ
ใช่เลือดกำเดาไหลไม่หยุด
จะบอกว่ามันไม่มีผลมันไม่ได้หรอก
อืม
แค่ผลมันเกิดกับใครบ้างเท่านั้นเองตามความสามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันได้ของแต่ละคน ถ้าเลือกได้ทุกคนอยากจะให้ตัวเองเป็นคนที่แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่ดี
จริง ถูกต้อง
ถ้ามันทานอาหารเหมือนกันได้และแข็งแรงเท่ากันได้ก็คงจะดีนะคะ แต่มันอาจจะทำได้ยากแต่ทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าคนยังกระทบสัตว์เลี้ยงก็กระทบป่ะ
ถูกต้อง
และเขาปอดเล็กกว่าปะ
ใช่ครับ
ปอดเท่าลูกเมี่ยง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดเครื่องฟอกอากาศอะบางทีมันไม่ใช่ได้แค่ตัวเรานะสัตว์น้อยก็ได้ด้วยแล้วลองคิดว่าสัตว์จรที่อยู่ข้างนอกดิน่าเห็นใจจริงๆนะคะการที่เขาเป็นสัตว์จรหรือคนจรอ่ะโอกาสที่เขาจะได้รับการดูแลมันก็ด้อยกว่าคนอื่น แต่ล่าสุด เห็นข่าวหมูแดงไหม หมูแดงคือน้องหมา
อืม อ๋อ หน้าเซเว่นอืม
ที่หน้าเซเว่นนะคะที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าในความที่เขาต้องสูญเสีย แต่ล่าสุดก็ เรียกได้ว่าก็มีข่าวดีสำหรับเขาอะนะ
ใช่ใช่ครับ
สำหรับหมูแดงอะนะคะเพราะว่า
อือฮึ
พงติ๊ดปะ
ตรงตีนหริพาม
ใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ไหมรู้สึกจะเป็นพระองค์ติ๊ดนะที่รับแบบว่าไป
ใช่ครับ
พาเขาไปเลี้ยงใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ ถ้าคุณผู้ฟังติดตามเรื่องหมูแดงอ้อมเนี่ยรู้เรื่องหมูแดงจากเพื่อนเมื่อวานเนี่ยไปนัดเมาส์กับเพื่อนจ้ะ
อือฮึ
สิ่งที่เมาส์กันคือ ตอนนี้นางเป็นสาววายอยู่
อือฮึ
แล้วชอบสาวเป็นสาววายอยู่3คู่ถามว่าเธอชอบใครอยู่ตอนนี้ เจ็ดไบเบิล ชอบเจ็ดไบเบิลชอบเจ็ดไบเบิลก่อน แล้วก็ตามมาด้วย
อืม
เก่งน้ำปิงรอดูเข็มจีราอยู่นะแล้วก็
อา อือ ๆ
สกายนานิ
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนแฟนดอมอย่างเงี้ยแหมไม่อยากบอกออฟฟิศฉันนะฉันเห็นบ่อย
อืม
<laughs> อยากจะคุย
ฉันจัดทุกด้อม
ฉันจัดทุกด้อมเลยฉันไม่อยากคุยเอ๊ะอยากจะคุยทับเพื่อนแต่เดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจไอ้เราก็เลยต้องแบบเออเข้าใจ
<chuckles> อืม อืม อือฮึ
ไม่อยากข่มเนาะ
ครับ
แล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังเรื่องหมูแดงบอกว่าเธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
อืม
หมาตัวหนึ่งที่น่าสงสารที่เขาเป็นแบบว่าเจ้าของเป็นคนเร่ร่อนนะคะ
ครับ
homeless ใช่ไหม
อืม
แต่เป็น homeless ที่มีน้ำใจแล้วเขารักสัตว์ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ในขณะที่เขาไม่มีบ้านแต่เขาก็มีความ
อืม
เอื้ออาทรต่อกัน
ถูกต้อง
กับน้องหมาหนึ่งตัวก็คือหมูแดงแล้วก็ให้อาหารอะไรของเขาไปแต่ช่วงหนึ่งคุณ
อืม ครับ
homeless คนนี้มีอันจะต้องไปเข้าโรงพยาบาลเพราะไม่สบายนะคะแต่ว่าก็ออกมาจากโรงพยาบาลนะ
ป่วยอืม อือฮึ
แวบออกมาใช่ไหม
ครับ
เพราะคิดถึงหมา
อืม
ถูกปะ
ครับ
คิดถึงหมานี่เพื่อนเล่าบอกว่าคิดถึงหมาคิดถึงหมูแดง
อืม อืม
แต่ก็เสียชีวิตระหว่างทาง
เสียชีวิตแล้ว อืม
นะคะในขณะที่หมูแดงเนี่ยรอพี่ homeless เนี่ย คนที่อยู่ละแวกนั้นก็ช่วยกันดูแล
ใช่ครับ
ถูกไหมคะก็ช่วยกันคนที่เซเว่นก็ช่วยคนแถวนั้นก็ช่วยน่ารักอ่ะคือเวลาที่เราเอื้ออาทรต่อกันไม่ว่าจะเป็นใครอะไรอย่างไรอ่ะมันมีความงดงามเกิดขึ้นเสมอนะคะ
ถูกครับ อืม อืม ครับ
แล้วเขาก็ห่วงกันว่าแล้วใครจะดูแลหมูแดงกันยาวๆนะคะก็ล่าสุดพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์นะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับหมูแดงสุนัขพันธุ์ไทยที่นอนรอเจ้าของเนี่ย
อืม
ก็ไป ไว้ในพระอุปถัมภ์และอันนี้ก็เป็นข่าวจากไทย
อือฮึ
PBS ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่น้องมีคนดูแลถ้าเรามีสัตว์น้อยของเราเราก็ต้องดูแลค่ะอาหารสัตว์ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าสำคัญ ขนาดตะกั่วยังต้องไปซื้อปลาซาบะ
ถูกต้อง
ให้แมวกิน
ถูกครับ
นะแต่นั่นก็คือบางทีมันกินแค่นั้นมันก็ไม่พอ
ไม่พอครับ
มันจะต้องมีอาหารเฉพาะทางที่
ถูกต้อง
มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกแล้วว่าถ้ากินอันนี้เนี่ยสุขภาพจะดีแข็งแรงทั้งกายและจิตใจอ้อมกำลังพูดถึงอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงอีกนิดเดียวนุชจะไม่แค่จกพุงแมวแล้วนุชจะจกอาหารแมวมากินแล้วเพราะมันผลิตจากเทคโนโลยีอูมามิคำนี้คุณได้ยินอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อูมามิคือเมื่อเรากินอาหารที่มันอร่อยรสชาติ ใช่ป่ะ อูมามิคือความอร่อยแบบ
อืม
ซ่านถูกไหม
ใช่
เราเนี่ยสายกินและดูการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อื้อฮือ
เราจะรู้สึกถึงรสอูมามิภายใต้ปริมาณโภชนาการที่เหมาะสมครบคุณค่าตามช่วงวัยด้วยทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นเพื่อให้น้องแมวได้รับสุขภาพที่ดีอย่างแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจคุณสามารถดูข้อมูลและสั่งซื้อได้แล้วที่ Facebook นะคะมีมี่อาหารแมวเกรดญี่ปุ่นที่ Shopee ค่ะ Vita One and Mimi ที่ TikTok Vita One underscore Mimi MIMY นะคะ MIMY Mimi สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line Official นะคะ @SPMJP S นะคะ S สิงคโปร์นะ P P โปแลนด์ M นะ แล้วก็ J แล้วก็ P แค่นี้ค่ะคุณผู้ฟังนี่คือการดูแล ลูกคำว่า ท่านที่เรารัก
อือฮึ
ใช่ไหมเพราะเราคือทาส
ใช่ ใช่
เราดูแลท่านที่เรารักอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งส่วนใครที่เคยมีความสุขกับเสียงเพลงของพี่บอยพี่บอย พี่บอยพี่บอยซึ่งร้องเพลงเอาไว้
เยอะแยะมากมาย
หลากหลายมากมายเลยทีเดียวล่าสุดพี่บอยและพี่บอยก็ได้มีซิงเกิลล่าสุดนะคะก็เคยเปิดกันไปคนใน EFM เราก็เคยเปิดอยู่แล้วก็คือซิงเกิลที่ชื่อว่าเลย ไม่ได้เลยไปทางนู้นนะ
อือฮึ
เลยอยู่ตรงนี้นะคะอย่างที่บอกคุณผู้ฟังว่า พี่เขาก็ใจดีให้เรามา3ตลับ
อืม
ถามว่าคุณผู้ฟังจะบอกว่า3ตลับทำไมพี่ถึงคิดว่าใจดีก็มันมาจาก100ตลับคุณผู้ฟังก็เรียกว่า100ตลับเพราะอะไรสิ่งที่เขาให้มาคือเทปคาสเซ็ตบางคนอาจจะสงสัยพี่ได้เทปคาสเซ็ตแล้วพี่จะไปเล่นที่ไหนถ้าสงสัยมากอย่ากดมาเอาคนที่สงสัยน้อยที่อยากจะเก็บมันไว้หรือที่บ้านยังมีเครื่องเล่น
อืม ใช่
026658373 ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของบอยป๊อตเทปคาสเซ็ตที่มีแค่100ตลับในโลก ความพิเศษคือแต่ละตลับหรือแต่ละม้วนจะมี running number นะคะและมีลายเซ็นของพี่บอยพี่ป๊อตในทุกปกเทปและไม่อยากจะคุยอันนี้ทำมาจากอังกฤษ นึกออกปะ สั่งผลิตจากอังกฤษเพราะโรงงานที่ไทยไม่มี ต้องสร้างโรงงานไปจากอังกฤษ
ถูกต้อง
ต้องข้ามภพข้ามชาติไปทางนู่นเพราะฉะนั้นถ้าคุณโทรมาที่
อืม
02 665 8373 แล้วบอกเหตุผล ว่า เฮ้ยเคยประทับใจเพลงไหนของพี่เขา
อืม
เราก็ยินดีที่จะให้เป็นที่ระลึก
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
อังคารคลุมโปงค่ะคุณผู้ฟังคลุมไปด้วยกัน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะตอนนี้คลุมโปงทั้งคุมเรื่องผีคุมทั้ง PM 2.5 กับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุง
อังคารคลุมโปง X.